ยัญชนะสัมปันนังสาลีนังโภชนังอุทกังวรังพุทธสัพปูเชมิอิมังสูปพยัญชนะสัมปันนังสาลีนังโภชนานังอุทกังวรังพุทธสัพปูเชมิสาธุสาธุสาธุข้าพเจ้า สวดมนต์ครับ
อิมินา สักกาเรนะตังพุทธังอภิปูชยามะอิมินา สักกาเรนะตังธัมมังอภิปูชยามะอิมินา สักกาเรนะตังสังฆังอภิปูชยามะ ยะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิติปิโส
ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
วิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหีติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสาติ ว่าตามนะครับ เอสังพันเต
เอสังพันเต
ระ
สุจิระ
ปารินิ
ปารินิ
พุตัมปิ
พุตัมปิ
ตังภะคะวันตัง
ภะคะวันตัง
คัจฉามิ
สรณังคัจฉามิธัมมัญจา
สังฆัญจา
ภิกขุสังฆัญจา
อุบาสกัง
อุบาสกัง
อุบาสิกัง
อุบาสิกัง
สังโฆ
มังสังโฆ
กาเรตุ
กาเรตุ
อาชัตตเค
อาชัตตเค
อานุเปตัง
อานุเปตัง
สรณังกตัง
สรณังกตัง
ข้าแต่ท่านผู้เจริญ
ข้าแต่ท่านผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลายขอถึง
ซึ่งคุณพระผู้มีพระภาคเจ้า
ซึ่งคุณพระผู้มีพระภาคเจ้า
แม้ปรินิพพานนานดีแล้ว
แม้ปรินิพพานนานดีแล้ว
กับทั้งพระธรรม
กับทั้งพระธรรม
และพระอริยสงฆ์
และพระอริยสงฆ์
ว่าเป็นที่พึ่ง
ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก
ที่นับถือ
ที่นับถือ
จะไม่ถือสิ่ง
จะไม่ถือสิ่ง
ขอให้ท่านผู้เจริญ
ขอให้ท่านผู้เจริญ
ทรงจำไว้ว่า
จำไว้ว่า
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลายนี้
ขอก้มกายถวายชีวิต
ขอก้มกายถวายชีวิต
ฝากไว้
ฝ ฝังไว้
ในคุณพระพุทธศาสนา
ในคุณพระพุทธศาสนา
ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
มีวันนี้เป็นต้น
มีวันนี้เป็นต้น
ตราบจนชั่วชีวิต
ตราบจนชั่วชีวิต
ของข้าพเจ้าทั้งหลายนี้แล
ของข้าพเจ้าทั้งหลายนี้แล
รัตนตเยปมาเทนะ
รัตนตเยปมาเทนะ
ทวารตเยนกตัง
ทวารตเยนกตังสัพพัง
สัพพัง อปราทังขมัตุโนพันเต
อปราทัง ขมตุโนพันเต
สังเคปมาเทนะ
สังเคปมาเทนะ
ทวารตเยนกตัง
ทวารตเยนกตังสัพพัง
สัพพัง อปราทังขมัตุโนพันเต
อปราทัง ขมตุโนพันเต
อาจาริเยปมาเทนะ
อาจาริเยปมาเทนะ
ทวารตเยนกตัง
ทวารตเยนกตังสัพพัง
สัพพัง อปราทังขมัตุโนพันเต
อปราทัง ขมตุโนพันเต
มาตาปิตเรปมาเทนะ
มาตาปิตเรปมาเทนะ
ทวารตเยนกตัง
ทวารตเยนกตังสัพพัง
สัพพัง อปราทังขมัตุโนพันเตกรรมชั่วอันใดที่เป็นบาปอกุศล
อปราทัง ขมตุโนพันเต กรรมชั่วในที่เป็นบาปอกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ประมาทพลาดพลั้ง
ได้ประมาทพลาดพลั้งได้ล่วงเกินในคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์
ได้ล่วงเกินในคุณพระพุทธเจ้าพระธรรม พระสงฆ์ในคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์
ในคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์สามีภรรยาปู่ย่าตายายเจ้ากรรมนายเวร
สามีภรรยา ปู่ย่าตายายเจ้ากรรมนายเวร และสิ่งศักดิ์สิทธิ์
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ที่สถิตอยู่ในสถานที่แห่งนี้
ที่สถิตอยู่ในสถานที่แห่งนี้พระภูมิเจ้าที่พระแม่นางธรณี
พระภูมิเจ้าที่พระแม่นางธรณีพระแม่คงคามหานาทีเจ้าบ้านผ่านเมืองเจ้าภูเจ้าผา
พระแม่คงคามหานาทีเจ้าบ้านผ่านเมืองเจ้าภูเจ้าผาเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าห้วยเจ้าหนองเจ้าคลองเจ้าบึงภูมิเทวดา
เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าห้วยเจ้าหนองเจ้าคลองเจ้าบึง ภูมิเทวดา รุกขเทวดา
รุกขเทวดา
อากาศเทวดาเทวดาฟ้าดิน
อากาศเทวดาเทวดาฟ้าดิน
อินพรหมยมยักษ์
อินพรหมยมยักษ์พญานาคคนทันพญายมราช
พญานาคคนทัน พญายมราชท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่
ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นายนิรยบาลพลังเหนือโลกเหนือจักรวาล
ในนิรยบาลพลังเหนือโลก เหนือจักรวาล หากข้าพเจ้าได้ล่วงเกิน
หากข้าพเจ้าได้ล่วงเกินด้วยกายวาจาใจ
ด้วยกายวาจาใจ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง
ทั้งต่อหน้าและลับหลัง
จำได้ก็ดี
จำได้ก็ดี
จำไม่ได้ก็ดีทั้งที่มีเจตนา
จำไม่ได้ก็ดีทั้งที่มีเจตนา
หรือหาเจตนาไม่ได้
หรือหาเจตนาไม่ได้
ขอให้ท่านผู้มีพระคุณ
ขอให้ท่านผู้มีพระคุณที่เคารพนับถือ
ที่เคารพนับถือ ดังกล่าวนามมาแล้วนั้น
ดังกล่าวนามมาแล้วนั้นจงลุกทายหายกระโทษโปรดอโหสิกรรม
จงลุกทายหายกระโทษโปรดอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อไม่ให้เป็นบาปเป็นเวรเป็นกรรมต่อไปอีก
ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อไม่ให้เป็นบาปเป็นเวร เป็นกรรมต่อไปอีก
ขอให้ความทุกโศกโรคภัย
ขอให้ความทุกข์โศกโรคภัยของเสนียดจันไร
ของเสนียดจันไร อันตรายใดๆ
อันตรายใดๆอย่าได้มาพ้องพาน
อย่าได้มาพ้องพานขอแต่ความสุขความเจริญ
ขอแต่ความสุขความเจริญความมีโชคมีชัยจงเกิดจงมีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ความมีโชคมีชัย จงเกิดจงมีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และครอบครัวของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และครอบครัวของข้าพเจ้าทั้งหลาย
นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
พาหุงสหสมาภินิมิตสาวุธันตังคลิเมขลังอุทิตโครสเสนมารังดานาทิธรรมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาลาติเรกมภิโยจิตสัพพรัตถิงโครัมปนาระวะกัมมังกมตตยักขังขันติสุทันตวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิริงคัจวรังอติมาตภูตังทาวาคิจักมัสนิวสุธารุนันตังเมตัมพุเสนวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุกิตขกมติหัตทัสุธารุนันตังทาวันติโยจมันตังคุริมาลมันตังอิทิปิสัง ตมโน จิตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภวตุ เต ชยมังคลานิ กัตวานะกัตตมุตตลัง ยุวะกัปปินิยัง จินจายตุตวัจนัง จนกายมัจเจ สันเตนะโสมวิธินา จิตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภวตุ เต ชยมังคลานิ สัจจัง วิหายมติสัจจกวาทะเกตุงวาทาวิโรปิตามนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัจจริโต จิตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภวตุ เต ชยมังคลานิ นันโทปนันทภุจกังวิพุทังมหิติงปุเปนะเตระภุชเกนะทวานุปยันโต อิทูปเกสัจเจนะ จิตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภวตุ เต ชยมังคลานิ ทุกขาทิติภุชเกนะสุทัฏฐาตังปัมมังวิสุทธิชุติมิติภกาพุทานังญาณกเตนะวิธินา จิตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภวตุ เต ชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคลาตกาทายโยวาทยังปินันทิเนสรเตมตันติหิตวานาเนกวิวิธานิจุปัทวานิโมขังสุขังติคเมยนโรสปัญโยมหาการุณิโกนาโทหิตายะสัพพปานินังปริตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัตเจนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันทิวัฏฐานัง ชยมังคลังชยสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานัง อาคัปปโทปโมทาติสุนัขตังสุมังคลังสุปปตังสุมุตตังสุขโตสุโมโตจะสุยิตังพระมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินัง มโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตวานลภันตัตเถปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสุติภวันตุเต
คนบ้านโนน
ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาสุติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาสุติภวันตุเต สาธุเด้อลูกขอสักการะบูชาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ เทพเทวาเทวดาทุกพระองค์ผู้รักษาสถานที่ องค์เทพารักษ์ปูตาหักหลักบ้านหลักเมือง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่รักษาในสถานที่แห่งนี้ เจ้าบ้านบ้านเฮือนเจ้าเฮือนเจ้าซ่านมื้อนี้ ลูกหลานได้ ขึ้นเฮือนใหม่ ว่าเฮือนหลังนี้ดีมั่นคงถาวร ลูกหลานได้มาเพิงมาอาศัยเพิงบุญบารมีขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายครูบาอาจารย์และบุญคุณของพ่อแม่ดลบันดาลให้เกิดความสำเร็จมาอยู่แล้วให้อยู่ดีกินดีมาอยู่แล้วบ่อึดบ่อยากบ่ทุกข์บ่ยากมาอยู่แล้วบ่เจ็บบ่ไข้ค้าขายให้ร่ำรวยไปร้องไปรำไปทำการแสดง ไปเจรจาหรือกระทำการสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จให้มีวาจาสิทธิ์คนทั้งหลายนับหน้าถือตายกย่องสรรเสริญสิบบันซาหาบันลือ นายภูกันภูริไซแล้วก็นางสาวลีชนันท์อินทรสอนหรือแอนวรดีแล้วก็บอยศิริชัยสิได้มาเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบิ่งแยงให้ลูกหลานอยู่ดีกินดีไผมาเพิ่งมาอาศัยก็ให้นอนหลับฝันดีบ่ให้มี
ความเจ็บความไข้บ่ให้มีอุบัติเหตุอุบัติภัยอุปสรรคอันตรายใดๆอย่ามากำมากาย เฮือนหลังนี้ให้เป็นเฮือนที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สมบัติทุกสิ่งทุกอย่าง โดยคุณงามความดีที่ลูกได้ออกมาได้กราบไหว้สักการะบูชาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์อยู่เป็นประจำ ขออานิสงส์ผลบุญทั้งหลายให้เกิดความสำเร็จในมื้อนี้วันนี้แก่ลูกแก่หลานด้วยเทอญ สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ
กราบพระครับ อะระหัง
สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ
ตอบแค่เดียวแม่ สำหรับแม่